สวัสดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง sleepcat Channel และในคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase กันอีกเช่นเคย แล้วก็ที่สำคัญเลย EP นี้เป็น EP ที่ 3 กันแล้วนะทุกคน
Oh my god! Wow!
และในครั้งนี้เราก็จะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่า กระบี่ทัฟฟี่นั่นเอง โดยที่กระบี่ทัฟฟี่เนี่ยจะเป็นแนว support นะทุกคน แล้วก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรเลย แต่ถ้าใครเล่นเป็นแล้วเนี่ยจะเป็นที่ต้องการของทีมมากๆเลยเด้อ ซึ่งใน rank ส่วนมากตัวนี้จะโดนแบนเป็นพิเศษเลยนะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จัก skill กันคร่าวๆกันก่อนดีกว่า โดยที่ skill หนึ่งเมื่อกดใช้กระบี่ทัฟฟี่จะทำการแทงดาบออกไปข้างหน้า และเมื่อโดนแมวจะทำให้ได้รับความเสียหาย แล้วก็ยิ่ง up level เยอะก็จะยิ่งทำความเสียหายเยอะด้วยนะทุกคน ซึ่งสามารถทำให้แมวติด stun ได้ด้วย ส่วนที่ skill ติดตัวนี้นี่จะทำให้ค่าเกจกล้าหาญของทัฟฟี่เนี่ยเพิ่มขึ้น แล้วก็ใช้เกจกล้าหาญช้าลง ส่วน skill สุดท้ายตัวนี้เป็น skill ป้องกันของทัฟฟี่เลย ก็คือเมื่อกดใช้ทัฟฟี่จะใส่หมวกขึ้นมา ซึ่งหมวกนี้เนี่ยจะป้องกันทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะทุกคน แล้วก็สามารถครอบให้เพื่อนได้ด้วยทำให้เพื่อนไม่ได้รับความเสียหายใดๆทั้งสิ้นเลย ก็คือจะเป็นอมตะเหมือนเราเลยแหละ และเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะใช้ skill ได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เมื่อยิ่งรับเลเวลสูงๆเนี่ยหมวกก็จะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเอง ดีมากๆเลยใช่ไหมล่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันในเกมกันเลยดีกว่า ว่ากระบี่ทัฟฟี่ตัวนี้จะโหดขนาดไหน แล้วก็สามารถที่จะป่วนแมวทำให้แมวหัวร้อนได้ขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวเรามาติดตามชมกัน และก่อนที่จะไปรับชม ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยเด้อ และก็ที่สำคัญเลย อย่าลืมกดตีระฆังเจ้าวาดให้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และรับการแจ้งเตือนก่อนใคร
The next morning.
โอเค เกมเริ่มแล้วนะทุกคน ตอนนี้เราจะไปออกห้องไหนดีเอ่ย เดี๋ยวคิดก่อนคิดก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยลานหน้าบ้านดีกว่า เออ นั่นแหละลานหน้าบ้าน โอ้โห มันไม่มีใครออกมาเลยอะตอนเนี้ย เราต้องมาเก็บเค้กคนเดียว เออ ได้แล้วหนึ่งก้อน easy สุดๆเลยอะทุกคน โชะขึ้นมาเรื่อยๆเฮ้ยเพื่อนเองจะมาช่วยข้าหน่อยเลย เออ ออกมาแล้ว
ตอนนี้เข้าห้องนอนก่อน
哎呀，ชิคหายแล้ว
เอ้ยเจอแมวเจอแมวโอ้โห วิ่งก่อนวิ่งก่อน เฮ้ยเค้กอีพี่อยู่ตรงนี้ ระเบิด เออเป็นไงเราไอ้เหมียวน้อย เอ็งอะพลาดแล้วบอกเลย เอาเค้กหายเอาเค้กหายไปไหนเอ้ยเค้กมันต้องอยู่ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ เนี่ยเค้กมันต้องอยู่ตรงนี้เอ้ยเค้กหายไปไหนเนี่ยอ๋อไปอยู่ห้องนอน <laughs> สงสัยโดนระเบิดตะกี้นี้แน่เลย
เออโดดมาก่อน เองนี่ก็ตามเกินอะโอ้โหโดดมาเอ้ยโดดมาก่อนโดดอะไรเนี่ยโดดอะไรอยู่เออโดดมาโดดขึ้นมาซ้ายแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้แหละอย่างกับ pro player เออเริ่มแล้ว
นี่เลยเราจะไปออกห้องคลังอาวุธดีกว่า โชะโชะออกตามเพื่อนไปเออนั่นแหละหยิบมา
จังหวะนี้หายอยู่หายอยู่แมวอยู่ไหนเอ่ยแมวคงยังไม่ขึ้นมานะหยิบน้ำแข็งก่อน เอาใส่ใจกันไว้เอ้ยโอ้โหเปิดปิดประตูอะไรเนี่ยเออนั่นแหละปุ่มมันค้างเออดันไปก่อน
Run.
นี่เองมาไอ้เหมียวไอ้เหมียวน้อยเองต้องโดน
สวัสดีครับ
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว นี่บ้าหรือเปล่าฮะ น้องรอพี่แป๊บนิดเดียวเดี๋ยวกูมา
โอ้โหเป็นไงแล้วจุกๆไปเลยครับผมท่านผู้ชม
นี่โดดมาก่อนโดดมาก่อนเจ้าเหมียวน้อยเดี๋ยวเราจะไปเอาชีสข้างบนนะทุกคนเพื่อนยกชีสไปเพื่อนหน้าที่คนย้ายหน้าที่เองเลยมาหยิบน้ำแข็งมา เฝ้าให้เพื่อนก่อนเป็นองครักษ์พิทักษ์ชีสจังหวะนี้
เฮ้ยชุบชุบโอ้โหโดนเพื่อนแกล้ง
โอ้โห โดนเพื่อนแกล้ง
เอ็งอะต้องโดนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออรวมของก้อนเอ็งนะทัฟฟี่นะเอ้ยเพื่อนโดนจับเพื่อนโดนจับ เออปลาใส่แมวเรียบร้อยเป็นไงแล้วเจ้าเหมียว เอ็งอะทำอะไรพวกข้าไม่ได้หรอกเอ้ยเอ้ยมันกรีดมันกรีดเออเพื่อนเพื่อนไปก่อนไปก่อน มาหน้าที่เราเอ้ยนี่เป็นไงแล้วเอาผิดตัว <laughs> ปลาผิดตัวทุกคน
ปาผิดตัวทุกคน
เอ้ยไม่ใช่ตัวนี้เอ้ยเพื่อนโดนจับเพื่อนโดนจับ โอ้เพื่อนโดนจับแล้วเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเอาอะไรปลาดีนี่ไงน้ำแข็งน้ำแข็งก่อน มาเจ้าเหมียวน้อยเอ็งอยู่ไหนนี่ เล็งก่อน โอ้โหยังลงมาอยู่ลงมาอยู่เอ้ยปิดประตูใส่น้าเลย เออโอ้โหไม่โดนนะทุกคนเพื่อนจะหลุดยังไงเพื่อนเพื่อนจะหลุดหรือยังเพื่อนยังไม่หลุดอีกอ๋อ นี่โดดมาหยิบถังน้ำแข็งก้อน เออหนึ่งก้อน มาเจ้าเหมียวน้อยเอ็งต้องโดน
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า
ช่วยฉันด้วย
โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
What?
โอ้โห <laughs> ประสานงาประสานนาเกิน เอ้ยโอ้โหมีใจกันใจกันหนีเพื่อนหนีไปเพื่อนเพื่อนต้องไป เราอยู่ได้ เอ้ยแมวอยู่ข้างล่างแมวอยู่ห้องนอน เพื่อนวางระเบิดไว้ดีมาก นั่นแหละเราดันไปต่อดันเรื่อยๆเมื่อยแล้วค่อยหยุด ดันไปก้อนดันไปก้อนแมวยังไม่มา แมวอยู่ไหนเอ้ยโดดขึ้นมาโดดอีกโดดอีก แล้วก็ไปหยิบชีสโอ้โหแมวหายเลยอะจังหวะเนี้ยแมวหายไปไหนเอ้ย เลยชีสอีก2ก้อนเท่านั้น เอ้ยน้ำยาน้ำยาเก็บน้ำยาก้อนวางก้อนเก็บน้ำยามา ขนชีสไปต่อ ห้องนอนเลยครับผมโชว์เรียบร้อยดันยาวๆ
โอ้โหเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อนไม่อยู่จริงๆอยากให้เพื่อนมาดันนะเนี่ยไปดันกับเพื่อนดีกว่ากินเค้กก่อน เพิ่ม step ในการเล่น
โชว์โชว์ เพื่อนไม่มาแล้วแมวก็ไม่มีด้วยดันยาวเลยครับผมท่านผู้ชม
เราดันยาวๆไปเลยเอ้ยชุบทีนึงไปก่อนเก็บ skill ไว้ก่อนเก็บ skill ไว้ก่อนดันยาวดันยาวโอ้โหดันยาวๆเลยจังหวะนี้แมวหายเอ้ยเอาแมวนอนแมวนอนนะจังหวะนี้ท่านผู้ชม
ดันไปก่อนจะเสร็จแล้วอีกนิดนึง โอ้โห ดันคนเดียวเสร็จเลยอ่ะเพื่อนดันกัน3คนยังไม่เสร็จเลยทุกคน <laughs> เอาโดนกับดักโอ้โห เอ้ยแมว เกือบโดนดีนะมันกริบประตู <laughs> ไม่งั้นโดนไปแล้วใส่หมวกก้อน หมาบวกได้หมดอะจังหวะเนี้ย
บอกได้หมดเลยอะทุกคนเลยอะหมงหมามาเถอะไอแมวยังไงแล้วเป็นไง นี่เองจะวางกับดักเลยโอ้โหวางกับดักไปแล้วด้วยเพื่อนเพื่อนจะหมดแล้วเพื่อนเพื่อนจะหมดแล้วถอยก่อน จังหวะนี้โดนไม่ได้เลยโดนไม่ได้เลยโดดมาโดดมาเอ้ยอยู่ไหนมีอะไรให้กินไหมเนี่ย
เอามีนมมีนมกินนมก้อนกินนมก้อน เฮ้ยเพื่อนบอกถอยเพื่อนบอกถอยต้องรอเราสิแหม ไม่รอเราได้ไงเราเอาเพื่อนโดนแล้วเพื่อนนอนเพื่อนนอน เอานอนซ่องเลยอะนอนซ่องเลย เฮ้ยซวยแล้วโอ้โหเพื่อนโดนจับโดนจับแล้วนี่โดนไปเองอะนี่ โดนไปอีก โอ้โหไม่โดน <laughs> คือกิ้งกิ้งเนี่ยมันไม่โดนแน่ๆ
And his name is John C.
เอาโดนหมาจับเป็นไงเราเอ้ยกันให้เพื่อนกันกันให้เพื่อนกัน โอ้ยหมกหมดอะเอ้ยโดนอีกแล้วเพื่อนเพื่อนโดนอีกแล้วโอ้โหซันเสร็จด้วย เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้โหโดนไปเลย1 step ท้วนเฮ้ยแต่ก็ยังได้อยู่ได้อยู่ตามเพื่อนไปตามเพื่อนไป โชว์เจ้าแมวเหมียวเอ็งต้องโดน ช่วยเพื่อนมาได้นี่เน่เป็นไงเรา เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลย เอ้ย ปาไปก่อนตีไป ใส่หมวกโอ้โหดีนะใส่ทัน
And his name is John C.
เอาหมาช่วย <laughs> สไปซ์เองทำให้แมวดูแย่ <laughs> นี่เลยนี่เลยดันไปต่อเพื่อนทำอะไรกำแพงเพื่อน เพื่อนจะอยู่นิ่งๆสิเพื่อน เพื่อนต้องทำอะไรกำแพงนั่นแหละปาเข้าไปปาไปให้หมดอย่าให้เหลือ เฮ้ยเรามาหยิบก้อนเรามาหยิบก้อนเอ้ยระวังหุ่นยนต์แมวด้วยลืมไปนี่ไงหุ่นยนต์แมวอยู่ข้างล่างโดดมาเกือบโดนแล้วไหมล่ะ เอาก๊อปมาก่อนเอ้ยเพื่อนโดนแล้วอะ เดี๋ยวเราไปช่วยเพื่อนก่อนนะทุกคนเราต้องไปช่วยเพื่อนโดดมา โล่หายเลย โล่หายเลยเอาบินไปหนึ่งแล้วอะเอ้ยไม่ได้การแล้วเนี่ย <laughs> ไม่ได้การแล้วเอาหมวกก่อนเอาหมวกก่อนโอ้โหเดี๋ยวแมวมันกรีดไส้ อิ่มแล้วมาเองก็มาก็ตามมาสิ ใส่หมวกก่อน ยังไงเราเจ้าเหมียว อย่าหน้าที่อะไรกำแพงหน้าที่เราเลยเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าพึ่งนะเพื่อนเพื่อนยังไม่โดน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเล็งก้อนเล็งก้อนเล็งไปก้อนนี่ปาตรงนี้เลย นี่เน่นี่เจ้าเหมียวน้อยเองเป็นไงเรา เพื่อนปามา เจ้าเหมียวบอกกำหมัดแล้วนะกำหมัดแล้วนะ เจ้าเฟดโอ้โหกันให้เพื่อนก่อนกันให้เพื่อนก่อน เพื่อนทำอะไรกำแพงสิเพื่อนเอาอย่ายืนนิ่งๆสิเพื่อนทำอะไรกำแพงก่อนโอ้โหยืนซะนิ่งเลยอะ ยืนนิ่งเกินนี่เจ้าแมวน้อย โดนหมาเข้าไปเป็นไงเรา
360 Ooga Booga Booga!
เพื่อนปลาได้สวยปลาได้สวยเดี๋ยวเราเล่นกับแมวก่อนเดี๋ยวเราเล่นกับแมวก่อนนะคนยังไม่อยากออกเลยจังหวะนี้นี่ โดนหมาเข้าไปเป็นไงเรา <laughs> โดนกี่รอบวะเนี่ยโดน 3-4 รอบแล้วจะเป็ดโอ้โหทั้งแมวทั้งหมาทั้งเป็ดโอ้โหโดนหมดเลย นี่นี่ มามามาเราเตรียมออกแล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนโดนแล้ว <laughs> เล่นมากไปหน่อยแต่ก็จบไปได้ด้วยดีนะทุกคน เป็นยังไงแล้วทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยเด้อและก็ที่สำคัญเลยอย่าลืมกดตีระฆังเจ้าวาดให้ด้วยเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและรับการแจ้งเตือนก่อนใคร สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายนะทุกคน
Yeah. Oh. Yeah. Oh.